ซูชิโคตรอร่อยอะเอิร์ธ
อืม
ซูชิโดเรมอนด้วย
ซูชิบ้านไหนอ่ะ
ไอ้สัตว์ญี่ปุ่นยังไม่มีอ่ะ แบบซึมิมาเซ็นเดสกะ เวนเบิร์มโอ้โห เอชเบิร์ม
โอ้เจอการเล่นหนอ
มีคนดอทนั่งกินข้าวแล้ว
อืม
อร่อย นิโม่เลย เลี้ยงอะนะ
สกิน ไม่สกินมุมการลูลูเนี่ย
ไม่รู้ท็อปหรอ
เออ
กูดูมึงกดเล่น ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูว่ามึงอ่ะถ้ามึงกดมากูมึงเป็นคนที่นี่แหละเว้ย แบบรู้ว่ามันได้อะใช่ไหมเพื่อนมึงเลยกดมา อย่าให้กูผิดหวังนะเพื่อนขอเฟี้ยวๆอะ เล่นแอลแล้วกินข้าวมีความสุขกว่านะ หรือกินข้าวอย่างเดียวมันจะมีความสุขกว่าเล่นแอล That's new โอเค แพ้อีกกูนั่งแดกข้าวแล้วเล่น Roblox เปิดตูดเอ้ยเปิดการมองเห็นอะไรเงี้ย นี่เจอเออเปิดบัตรไอ้สัตว์ร้อง
สั่งมาทำเหี้ยสงสารกูเลย
ขอร้องมึงฆ่ามันก่อนกูจะตาย โอ้โหกลางดงกลางดงคีฟน้องกลางดงคีฟน้อง จะไปเชียร์วอร์ดเลยขอร้อง แต่ลูลูมันมีเสียงขำแม่งโคตรยั่วมือแล้วกดรัวๆแล้วกูอยู่ในเลนนี่แบบกำหมัดอะ สองสามสี่หนึ่งคืออะไรพี่ แล้วก็แพ้หรอแต้มของน้อง เออนะ
จะเรียกป่ามาช่วยไหมเพราะว่า
เรียกดิไอ้สัส ล่างแม่งไม่มาเลยอะ
เอ้ย ป่าไปไหนวะกูกูว่า จะมามันจะมาเดเมเซียหัวกูแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
นี่ป่าอยู่ล่างป่าอยู่ล่างเอิร์ธ
เดี๋ยวแบบ
โดน
เออ <laughs> หลุดหลุดหลุดกดไอ้เหี้ย จะหลุด โอ้
เอเอเออพี่เจนโคเอิร์ธเอาจริงอ่ะกด lulu top อ่ะเออแบบมาโหแล้ว
<laughs> เจ็บแม่โหดจัด
โดนกลัวอนาคต แล้วกูโดนจริงไม่ตลก ไม่ตายด้วยโอ้โหโล่เบิร์มนะเป็นไงครับผม test มืออาชีพปะล่องหนยังดึงโดนอ่ะ ปัดเป๋จะเหลืออะไรเขียวเชี่ยอะไรวะ อุ้ยโอ้โหบนสาม ป่าเราอยู่ล่างกันเลยปล่อยก็ได้มั้ย
ถอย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  โนโนเจโนป่าเพื่อน
ตายครบแล้วไปแล้ว แต่เอิร์ธก็เอิร์ธอยู่ในแพทอะไรนะ
สามแล้ว
เนี่ยเอิร์ธก็ใกล้พี่เนี่ยมันก็ไปกับผมที่ตอนนี้สามคนไม่คือแพ้ล้วนๆเลยพี่เจนิโคก็ไป อาถรรพ์ใครดูช่องกันเลยครับแล้วแพ้แล้ว มันก่อนภาษาวันนี้สิ
โอ้เมาส์แม่งหลุดบ่อยอ่ะ เหี้ย
เออป่ามาล่าง ไม่กดล้างปะวะ ว่าแต่เออไปดูเมตาไหนมา อ๋อมันกดการเล่นเนี่ย
ผมอยากเล่นเฉยๆพี่
มันมีมันอยากมันมันอยากมันอยากดูลูลูหรือว่ายน้ำพี่มันเลยกดมา
ไม่รู้จะเล่นท่าอะไร ไอ้เหี้ยเล่นปกติก็แพ้เล่นโง่ๆเนี่ยแหละแต่แม่งเสือกมันชนะ
ยังไม่นะยังไม่นะ
ไปเลย เดี๋ยวมึงเจอเมตาเก้งเก้งเก้ง
ไอ้เหี้ยโดน solo queue พี่เมาเพ ไม่ได้โดนกด
ทีเอา สวยสวย ป่ามันอยู่บนเอามังกรได้นะ เล่นบนนี่แม่งเล่นปั่นนะกูบอกเลย เอาไปด้วยเหรอ
เฮ้ยแฟดติดกำแพง ลาท็อป
เอ้ย เอ้ย อ่าอ่า อ้าว ไปนู่นแล้วเหรอ
มานี่แล้ว
เออเออพาอยู่ในป่า
เชี่ยตายหมดเลยเนี่ย โอ้โดนตัน ชิบหายแล้ว
โอ้
โอ้ยล่างไม่แตกโอเค อันติได้นะอันติลงหลังนะ
มา กูได้เวลาล่านแล้ว ความแตก
เออได้เวลาแล้ว เฮ้ยทำไมไม่แทงอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันจะชักทำไมวะ จะมาเล่นแบบไก่ยังวะ มันชักทำไมวะ สวย
โอ้โหอะไรอ่ะอะไรอ่ะ เออ อะไรวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงกับกูไปกันเถอะเพื่อนพ้อง เฮ้ย โดน
เอามามามา
โอ้โห
เดี๋ยวละ
ดูสีบนหัวผมเนี่ยครับ
อาเตะ ไปไหน
โอ้โหวิ่งเร็วไอ้เหี้ย
กูปรับกูมานี่อ้าว มาแล้ว อุ้ย
โอ้ยมานาหมด
สวย
เพื่อนมึงเอากาแล้วดันเลยดันเลย
ไม่ได้หรอก
อ่ะแอปนี้หมาซับโหด
แข่ง สองซับสองซับทันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปหรือสอง
ไปไปไปอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเฮ้ยยอมแพ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะกูกดการเล่นขนาดนี้มันแค่ไปถ่ายบอมพวกนี้
เออมันโดนหายป้อมหน่อยไอ้เหี้ยยอมแพ้
คือถ้าป่าถ้าป่าทรงดีมันชนะแล้วเว้ยเกมเนี้ยกูบอกเลย
เขินเลย ร่างสามเลย เล่นกลางได้ เฮ้ยเอ้า โดนเอาเพย์เฮีย
ไปมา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 ไอมาไอมา
ได้เหรอไม่น่าได้มะให้มันไหม
ดึงดึงดึงมันมาดิดึงมาใกล้ๆกูดิ สวยแล้วกูไขไอ้สัตว์ตายซะ สวยไปเลย
เฮ้ยมึงโดนต่อยอยู่
ไม่เป็นไรเอาเวนได้ไหมเอาเวนได้คือคุ้ม
แพทแพทไม่ได้ แพทไม่ได้ เดินกับแอดดีสุด
มันไรประโยชน์วะ
สองตัวนี้ไม่ไหวเออเห็นปะเดินกับแอดดีกว่า
เนี่ยมึงมันไรประโยชน์มึงมันไรประโยชน์
โอ้ย
<laughs> เฮ้ยมึง กูก็แดกตอนไม่เล่นดิ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอติมาอติมาโดนโดน
เฮ้ยโอ้โหแล้วกูอุตส่าห์วางแผนไว้ไกล
ดิดิน้อง นี่ไงแล้วมึงไม่ได้ขยับ
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
คอมโบลุมต่อยไอ้เหี้ย
มึงไม่ได้ขยับอ่ะ
เพิ่งเริ่มตีไม่เป็นไรหรอกมันเพิ่งเริ่มตีมันเพิ่งเริ่มตี
มาแล้วมาแล้ว perfect timing นะ
เฮ้ยแอดตีต่อ มันรีน้องตรงเนี้ย เฮ้ยมึงเล่นแอลไปมั้ยเนี่ย
โอ้ bro ไอ้เหี้ย
นั่นไงไอสัตว์
หมดตายห่า เฮ้ยเอามันได้เอามันได้เด็กช่วยกูช่วยกูช่วยกู
ดึงอยู่ดึงอยู่
เอาเอาเวนเอาเวนเอาเวน ตายตายคิวให้โอ้โหคิวไม่โดนยึดแม่ เออตายอยู่ไหม
ไอออนอย่าให้กูผิดหวังขอร้องแค่นี้กูก็ไม่อยากมองหน้ามึงแล้ว มันไม่ตีมึงมันตีกูเนี่ย
ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันโอ้โหตันสวยสัส
สวยสวยสวย
ตันสวยมากๆครับมิวเอาเอาเวนเอาเวนก่อนนี่ไงเอาเวนก่อนนี่
เอ้ยกูจะตีเวนอยู่ เฮ้ยเราไม่ไปตีเวน เฮ้ยเราเฮ้ยเรียบร้อยโดนโซโล่แล้ว
กูแทงให้ไอ้เหี้ยเออ มึงนี่แม่งสมองกวง
โดนท่าหมุนอีกเอิร์ธมึงให้โล่มึง ได้ปะเนี่ย
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
โอ้ยตีแรงยังไง ไว้ตัวเองครับ
โอ้ย เกือบแล้วเกือบหมดศรัทธาในตัวมึง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเกือบแล้วกูเกือบแบบเออ no life steal วะ ไม่มีดูดเลือดเยี่ยวเหนียวตะแก้วโอ้โหเบิร์มเดินมา
สัตว์
โดน
บ้าเปล่าวะ
ไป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 
เธอเห็นฉันไม่เคย ไป ดูว่า
ไอ้ดอนไอ้สัตว์ มึงหลงรักกล้าเลงขนาดนั้นเลยเหรอ เต็มที่เพื่อนโตแล้ว
<laughs> เฮ้ยดึงโดนดึงโดนตายนะ สวยครับ เด้งหมด
เฮ้ยแปลกๆดึงโดนดึงโดนดึงโดน
โอ้โหโดนไปหน่อยเฮีย
โดนวงโดนสโลว์หมดโดนวงสโลว์ สวยสวย เอ ดี พี เอ ดี พี เพื่อนกูอะเพื่อนกู เอ ดี พี เออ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 
เฮ้ย โอ้ตาตาจริงใหญ่ความมั่นใจเหน็ดเหนียว
Let's go <laughs> Let's go ต่อ
เอามาดิเอามาดิมาดิ มึงก็จับมันดิแพ้มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงชอบยกมือเป็นอะไรวะ ฮะ
บนสี่บนสี่บนสี่
The fuck
ทำอะไรครับ
แล้วมึงจะมาตีทำเหี้ยอะไรตัวเนี้ยกูไม่เข้าใจวะ
อืม <laughs>
เหมือนมึงเหมือนมึงโดนหลอกอ่ะ มึงรีบเปิดจังอ่ะไอ้เหี้ยกูยังติดอยู่เลย
ตายเรียบร้อยโอ้โหเราใช้เปิดคอมโบแล้วครับ
เฮ้ยแต่ได้เวน จัด จัด โคหลังไอ้โคหลังไอ้โคหลัง มังกรมังกรเฮีย
สวยเอิร์ธ
กูซับมึงแล้วนะกูซับมึงแล้วนะไอ้เอ๋อ พูดสิว่ากูไม่ซับมึงอ่ะไอ้สัตว์มึงพูดออกมาจากปากมึงดิวะ โอ้
มันพูดมาแล้วเพื่อนประมาณนี้
อ้าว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  ดูกูไขดูกูไข ดูกูไข
อุ้ยเครื่องบิน จบได้วะ
ต้องแทงป้อมอ่ะ
แล้วจะ
โอ้ยปัญญาอ่อน
โอ้โหติดคลิปอ๋อ
ไปแล้ว ใครอยู่ก็อยู่ ตุ้นตุ้น
การเล่นอินสตอลเกมพีซโอ้โห
ฮะคืออะไรวะ
ว้าวพี่พี่เจนิโก้พิมพ์บอกให้มึงลบเกมไปสัตว์
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ วิ่งมาหากูวิ่งมาหากูสวนดิไอ้เหี้ยสวนดิมึงสวนดิกูบอกให้มึงสวนกูบอกให้มึงสวน
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
อะไร เออเออเออ
โอ้โห
เออ แม่แตกเนี่ย
เรียบร้อยแพ้ไอ้เหี้ย
ยัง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 รอดอยู่
ไม่ต้องบวกไม่ต้องบวก
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
บวกบวกบวก
เวนดิเหี้ยมึงยิงเวนสิมึงยิงฮะ
อุ้ย
โอ้โห เฮ้ย
อุ้ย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  ไล่หมดไล่หมดไล่หมด
ไง
เหลือใครอ่ะ
ไอ้สัตว์ ก็กูไอ้เหี้ยตัวเปิดบูเลงนอง
ถูกต้อง เฮ้ยสับบุเรงนองอะไร
สัตว์
ไทยแลนด์บูไทยแลนด์
อะ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์
เฮ้ยเหี้ย
เบเบ คือง่ายถ้าเกิดว่ามันเข้าตัวกูไม่ได้เท่ากับมันตายแค่นั้นแหละ มันเลยต้องออกเหี้ยนี่มาไงเพราะอะไร
ไม่รู้
เพราะมันไม่ไหวกูไง มังกรเมขลาทาเล่นลมบินล่องบินลอยมันจะเกิดนะเว้ย
เอา เอาอะไรมึงมากันล่างดันกลางก่อนดันกลางก่อนโอ้ my god ไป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  โอ้โหมึงดูการ อาร์ ของแอดดูดิ
จะบวกทำไมมันได้ตัวหนึ่งแล้วมันควรถอยเว้ยไอ้เหี้ยมังกรเกิดไอ้น้อง โอ้ย What the fuck แล้วมึงจะไปบวกทำไมกันน่ะเฮ้ย
เออมึงก็โซโล่มังกรดิ
โอ้ย โอ้ยเหี้ยเออได้นะ วิ่งมาหากูด้วย
เฮ้ยต้องไปตีงี้เอิร์ธ มึงตีมินเนี่ยนอ่ะมึงเห็นว่าช็อตซอนรถถังอ่ะ อยากทอมแอนเจอรี่จัดอ่ะ
คัมโรคัมเบคัมแบ็คคัมเบบัคคัมเบ ไอเด็กขวาขวาเล่นขวาไอเด็กเล่นขวา หลังมา
กูโดนว่ะเอิร์ธ
ตายครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ยการเรียนการเรียนอันติไปแล้วการเรียนอันติไปแล้วการเรียนอันติไปแล้ว
สโลครับสโลครับ เออ
โหมุมมันสวยจัด
อย่าทำฉัน
โหถ้ามันได้อีตะกี้นะ
เฮ้ยกูกูตามซับ กูตามซับมันก่อน
โกเอ็นโอ้โหไอสัตว์เขามีบาลอน
มีเข้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปเลยเวนอ่ะไปดิ เวนเฟิร์สเวนเฟิร์สบร อุ้ย ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์
วัวข้าคือเทสหำใหญ่ ปล่อยคีบก็เดินช้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่น่ะตาย
เดอะมาเซีย
เอ้ายิงกูเอ้าเอ้า ไอ้ยิงคนละเป้ามันอีก โอ้โห เดมาเซียเหรอไอสัตว์เดมาเซียเหรอ
มันบางเว้ยจบแล้วจบแล้วจีจี้ ไอ้เหี้ยชนะเฉยเลยวะ
You sure? Well play ดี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  You suck You อ๋อไม่ใช่ การเล่นร้องอ่ะ เจอนอกเมตา